สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะสาวเฉิ่มกับพาพี่น้องมากินข้าวแลงกันมาเนี่ยค่ะกินข้าวกินน้ำนำกันเมื้อนี้อยู่ดับประเทศเมนูหลากหลายเลยค่ะมื้อนี้พุ่นน่ะเจียวกะปิต้มหน่อไม้เฮาหามาเนาะค่ะเนาะเล็กๆที่สาวเฉิ่มอยากกิน ต้มหน่อไม้ เจียวกะปิแล้วก็มีแกงขี้เหล็กไข่ดาวผัดผักบุ้งค่ะแล้วกับปลาที่เฮาหามานี่พี่น้อง ปลาสูตรค่ะปลาสูตรกับปลากระเดิดสาวเฉิ่มกับสีน้ำมาลาบแซ่บๆทุกพี่น้อง เขาไปกวดเอาว่างั้นเนาะค่ะส่วนหนึ่งกับปล่อยน้ำค่ะปล่อยปลากระเดิดน้ำนั่นเถอะเนาะ
แม่นครับ
กินว่าเมิดกับปล่อยไว้ค่ะ ปล่อยไว้อันนี้ครัวดีๆนะคะใส่เกลือกับไอ้กระเทียมหน่อยนึงนะเถอะนะ ปลาตุ้ยตุ้ย ปลาอ้วนสุดๆนึกว่าปลาไข่บ่แม่น ปลาบ่มีไข่เลยแต่ว่าอ้วนดี มื้อหน้าคันอยากก้อยก็พอได้ก้อยที่เนาะเถอะ
แม่นได้ไปลากครับ
ไปลากเอาแต่ว่าคันฝนยังบ่ตกบ่เฮาก็ก้านเป็นรอบเป็นรอบแล้วสาเอาค่ะ ตะกี้เฮาได้ปลาคอมันตัวเยื่นเนาะ น้ำมันใส ต้องย้ำนั่น ย้ำนั่นน้ำใส ลาบปลานี่เปลือกขาวเนี่ยอยู่เด้อ ใส่บักนาวก็ โอ้บักนาวก็เริ่มแห้งแล้วเนาะเธอเนาะ
แพงนะครับบักนาว
งาเขาคืนบ่เธอว่า
ขึ้นละ
ต้นนั้นบ่มีปัญหาแล้วล่ะ แต่แม่บักนาวเขาก็แต่ว่าบักนาวน่ะเขียนก็สิอันนั้นน่ะล่ะบ่ได้ยากดอกเขาก็เอาน้ำละเทียนเอา บีบบักนาวใส่และก็น้ำปลาร้าใส่หน่อยนึงก่อน ต้องชูรสกันก็ได้ ชูรสจะใส่แล้วไปตอนขวดอ่ะ
ยังเลยหน่อยหนึง
หน่อยนึงสัก อยากลาบปลา ข้าวคั่วค่ะ
พริกผง
พริกป่นนะคะพี่น้อง
น้ำปลาร้าไปเลย
น้ำปลาร้า ใส่ทุกเมนูค่ะน้ำปลาร้า แซ่บ หอม หอมกินลาบเราได้ขั้นลาบนะพี่น้อง หอมข้าวคั่วหอมยังเข้ากันแล้วเป็นกินลาบเลย สีมเบิ่งกันค่ะหน่อยหนึ่งกันค่ะ
นี่ใส่หอม
พอดีแล้วค่ะ ซอยหอม
นี่พี่น้อง
ซอยหอมกันนะคะเปลือกบักนาว นี่เสียวๆเป็นเสียวๆมือเลยตอน นี่นิ้วนี่นะ
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่หายดีแล้วค่ะก็เริ่มดีขึ้นละ เสริมส่วนไหลจะห่อไว้สั่นเนื้อมันเกิดเลี้ยวดีอยู่ค่ะเนื้อเสริมนะเด้ บัก ใช้หอมค่ะ
ไปครับพี่น้อง
แซ่บค่ะ แค่นี้ก็เป็นลาบปลาที่แซ่บแซ่บพี่น้องหามาได้จากธรรมชาติเขาก็มาเฮ็ดกินนะแซ่บๆข้าวแลงข้าวงาย กินข้าวแล้วก็ พักผ่อนเฮ็ดงานหน่อยนึงแล้วก็พักผ่อนตื่นขึ้นมาก็ไปเฮ็ดงานต่อเนาะค่ะ ถึงสาวเฉิ่มก็เป็นงานอิสระสาวเฉิ่มก็คิดว่าสาวเฉิ่มก็ต้องมีระเบียบกับงานเจ้าของอยู่เด้ค่ะ <laughs> เป็นเจ้านายเจ้าของอัน นี่อย่างก็ แต่ว่าก็บ่ให้ลูกน้องหยุดงานเลยเจ้านายเสริม เจ้านายเสริมนี่บ่มีวันหยุดอีหลีค่ะ
ไปครับพี่น้อง
แซ่บบ่พี่น้องเปียแล้วกินเฮามื้อนี่ค่ะมาค่ะบัดนี้พี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ
ครับมาพี่น้อง
<laughs> แซ่บค่ะ
เกี่ยวกับปีกันนะครับ
เดี๋ยวกะปิต้มหน่อไม้ลาบปลาแกงขี้เหล็ก ผัดผักบุ้งอันนี้หนึ่งไก่ไปต้มไก่เป็นชิ้นบ่เถอะ
นั่นนะ
ต้มน่องไก่เนาะ นี่แนวอันนี้ก็แบ่งเขตกันนะคะปึ๊บอันนี้ก็วืบมานี่พี่น้อง <laughs> หาแนวเสียบไผ่เสียบมันแต่ละมือ แม่บ่หนึ่งเข่าค่ะช่วงนี้ก็ เป็นการควบคุมเป็นต้นเนาะ
เขาคุ้มเบาหวานพอ
ขอบคุณมากฝั่ง ครับ ลาบปลาแบบ
แซ่บ ไม่ยินเสียงนะครับพี่น้องแซ่บไป
อันนั้นมันไม่เหลืออยู่บ่เหรอ
ไหน
พอเฮ็ดปวกนะ
เดี๋ยวยัง
เหลือบ่ กันเดากันนะ เหลือมันนะ
แล้วยัง
มันซื้อหลา อ๋อเฮ็ดปวกกันพี่น้อง
มาพี่น้องกินหาครับพี่น้อง
คือตักไปมา
บ่ ลุง นี่หมอยเหรอ เนี่ยปลาชีงุ้มเนี่ย เมนูสองฟังครับพี่น้อง คนละฟังนะครับ
นี่เราฟัง แล้วกินเฮาน่ะมาหลายแฮะพี่น้อง จะสิกินหยังดีก้อนมันน่ะคุณน่ะ
เอาไปกินของเก่านะครับ
แกงอีหยังกันหัวแต่เฮ็ดวังเว้นนี่ได้เลยค่ะวังหัวค่ำนี่คือกัน คนกินข้าวดีเนาะพี่น้อง กินแล้วกินนั่นกินนี่แล้วก็หิวอีกคือเก่า จ้ะ ผักบุ้งกับที่เขาเก็บมาเมื่อนั้นแล้วค่ะ
คนไปไต่ปูออกมาเขาอะ
ปูกับพ่อได้อยู่เนาะ แต่ว่าตรงนี้ผลมะไม้กับน้ำมันเฟืองเน่าเนี่ย มันไม่ค่อยเห็นตัวปู
เมื่ออีกอย่างนึงมันเป็น ปูนิ่ม
มันกำลังสิเปลี่ยนทาย
เนี่ยคนเยอะ
อีก มันไต่ป่าพร้อม
ป่า สมัครไม่ไต่ป่าครับ
ไต่ป่า น้ำมือแรง เพิ่นมาอันเสียบป่า
มันเลยต้องไปไต่เห็นไหมล่ะปลาดุก เห็นเลยอยู่ครับแต่บ่มีเวลาไปเอาเนี่ย เบิดแหงก่อนเบิดพลังก่อน แต่ไปเอาปูเขาได้อยู่ ไปเมื่อยก่อนนะครับ
ก็เหมือนกับพอแล้วนะพี่น้อง ได้ไปเลยอ่อนเห็ด กินตะไคร้กับกินนั่นหัวกินไอ้ กินตะไคร้กับกินนั่น ผักอีตัว เข้ากันแล้วมัน หอมอ่ะ อันคือเรียก ว่าจะเสริม ยามไม่ได้กินเห็ดปวกนะบ่คิดยากเลยพี่น้อง ซื้อเห็ดเข็มมาอ๋อเลย แต่ว่าไปเฮ็ดเมนูอื่นก็บ่คือกันนะค่ะ เหลือแต่ลองปิ้งแก้วเนี่ย ยังบ่เคย
หมกคือกัน หมกคือกันเนาะ
หมกเห็ดเข็มหมกเห็ดปวกเนี่ยคือกันเลย เสริมก็ได้กินเห็ดเข็มดีดี จริงๆแล้วมื้อนี้นะหูดำเราอยากเฮ็ดข้าวมันไก่มื้อนี้ค่ะ สงสัยสิเครื่องบ่ครบ เห็นแล้วเบิ่ง YouTube แง้มๆๆ หาสูตรใดดีสูตรใดแซ่บมันสิบ่เธอ
มาสูตรได้ง่ายสุด เอามาปัดดัดแปลงแล้ว
<laughs>
เพราะในนั้นมันมีเครื่อง
อืม
เมื่อกี้จะเฮ็ดเป็นจะเฮ็ดที่เฮ็ดได้กินหมดเลย มันจากปีขึ้นหลังมา
ตอนจีบฉันใหม่ๆ
ไม่กินนะของมันไกลหัว มันแซ่บไปเลยแหละ
ตอนเธอมาจีบฉัน มาจีบสาวเสริมไม่เห็นขำมันก่อนมันใกล้สู้แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่ากินก่อนพระจะเสริมจะเลิกงาน3 ทุ่มแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้ลืมมันนะ
อันนี้ลืมสูตรละ
ลืมพูดเราไปเห็นเลย เบิ่งสองเทื่อก็รู้แล้ว เบิ่งสองเทื่อรู้แล้ว อยากรู้อะไรถาม Google มา YouTube เหรอ
เขาสำหรับหาแต่แนวแล้วบ่เปลี่ยนหยังก็ได้เด้เหมือนค่ะกินไปมันมาอยู่ล่ะ เพราะว่ามัก เนาะมันก็กินได้เยอะเป็นบางเทื่อ ว่ามักน้ำเราเนี่ยก็จะมีไข่เจียว
เฮ็ดเป็นเนี่ย เอามาสองห้องอุ่นกินต่อเลยครับพ่อกับแม่มาก็เลยอุ่นกินต่อน้ำ เขาก็แยกไว้
สำหรับเพิ่นบักอุ่นอีกหรือก็
เดี๋ยว
พ่อกับแม่กันนึกเมนูมาแตะบ้านแล้วก็ไม่ให้กินอีก <laughs> เออต้องจัดการเนี่ยก็ต้องสอบ
เบิดแท้ มือดอก
ในหูดำนี่อยากให้เรากินข้าวเช้าอยู่ค่ะ เพราะเราต้องกินข้าวตรงเวลา เรื่องสมบ่กินข้าวเช้าจักมื้อ
ตื่นที่สองฉันตื่นในสมมติ
กินข้าวคาบเดียว
ฉันตื่นขึ้นมาตีห้า ตื่นขึ้นมาตีห้ากินกาแฟเลย6 โมงกว่าหิวข้าวแล้วบัดนี้
กินกาแฟก็ออกหมดละ สิหิวไหมอีก ครับ ไปจะกินหยังเนาะมันหลายพี่น้อง เดือนหน้า พฤษภามิถุนา เดือนหน้าครบรอบ2 ปีเนาะ ไอ้ครบ2 ปีเต็มที่เราเฮ็ด YouTube มาเนี่ยเนาะ เพราะว่าจะเริ่มจริงๆจังๆกัน เดือนพฤษภาเอ้ยเดือนมิถุนา ปีหน้าก็ครบ2 ปีแล้วค่ะ
เดือนหน้า
กราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ
บ่แม่นปีหน้าเดือนหน้า
<laughs> เดือนหน้าค่ะ ครบ2 ปีเต็มแล้วที่ร่วมเดินทางกับสาวเฉิ่มมาแล้วค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับ
แล้วก็นั่นแหละค่ะสาวเฉิ่มก็สิยังสร้างผลงานเนาะค่ะพี่น้อง สื่อสารวัฒนธรรมยังยืนหยัดอยู่ค่ะว่าสื่อสารในวิถีชีวิตบ้านเฮา วิถีชีวิตบ้านเฮา หาอยู่หากิน กินข้าวกินน้ำ ตามสไตล์สาวเฉิ่มกับนายหูดำ และอีกหลายๆพื้นที่พี่น้องก็มองเห็นเลยหลายๆครอบครัวก็เป็นคือจั่งเฮาแน่เลยนะเนาะ
มัน
พื้นเพทางอิสานหรือว่าทางบ้านสาวเฉิ่มเด้อค่ะ ไปหันมานี่เอิ้นกันกินข้าวฮ้องใส่กัน กินข้าวแล้วก็เฮ็ดงานไผงานมันแต่ละครอบครัวก็ดูแตกต่างกันไปค่ะ บ่มีครอบครัวใดที่
ต่างคนต่างหน้าที่นะ
ครอบครัวที่อยู่ซื่อๆก็แทบจะบ่มี แนวอิสานให้มีหาอยู่หากินเนาะค่ะ
น้ำส้มไป
ยามมื้อเช้ามันก็ออกไป
เนี่ยมันก็มาขาย
ว่าแต่ผู้ใดเฮ็ดหยังได้หลาย
เนาะได้มันก็มาขายเอามากิน
ผู้มีอาชีพหลาย ผู้มีอาชีพหลายก็ได้หลาย ผู้กล้าเฮ็ดหลายอย่างเนาะ
พอละ
ผู้เพิ่นมักสบายแหน่เพิ่นก็ หาได้เท่านี้กินเท่านี้มื้อนี้
ค้าขาย
มื้อหน้าก็ลุยใหม่เท่านี้ บ่ได้บั่นทอนกับชีวิตหลายอิหยังเนาะค่ะ สไตล์พี่น้องไทบ้านเรา ถ้าถามว่าคู่แข่งกันหลายบ่ก็บ่คู่แข่งดอก บ่ก็จากที่ว่าเสริมเฮ็ดงานแต่ก็มีอยู่คู่แข่ง เห็นผู้นั้นเห็นผู้นี้เห็นผู้นี้เห็นผู้นั้นอยากได้นั่นอยากได้นี่จังซี้เนาะแต่พื้นเพบ้านเราล่ะน่ะ ถ้าเต็มที่ก็คนอยากได้ก็สิมีแบบ ซุมื้อนี้น่ะจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะ ขอให้มีไผทุก มอเตอร์ไซค์นี่สำคัญ หลังๆมานี่รถยนต์นี่คนจะมักแบบว่าอยากได้อยู่แต่ว่าบ่เอาดอกย้านเป็นหนี้คนสิมักว่าของสินะเธอเนาะ แต่มอเตอร์ไซค์นี่คนกล้าเป็นหนี้เพราะว่าทุกคนซุมื้อนี้แทบจะบ่ย่างไปหากันแล้วพี่น้อง ระยะ100 เมตร เพิ่นก็ว่าย่างว่าซุมื้อน่ะ
จักรยานก็บ่ขี่
จักรยานก็บ่ขี่ มอเตอร์ไซค์นี่สำคัญสุดค่ะ ก็แนวใดที่ว่านั่นเนาะค่ะก็ ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะเทคโนโลยีแล้วก็อิหยังต่างๆน่ะอย่างเช่นโทรศัพท์อิหยังพวกเนี้ยค่ะเสริมก็คิดว่าการเจริญก้าวหน้าไปก็ดีแล้วค่ะ แต่ว่ามีผลดีผลเสียก็ขึ้นอยู่กับเราเสริมว่าเป็นดาบสองคมอยู่แต่ว่าก็เราก็เลือกคมใดน่าใช้คมใดบ่น่าใช้เอาเนาะค่ะ คมที่บ่น่าใช้ก็บ่ต้องใช้เราก็ใช้ในคมที่น่าใช้เนาะ ก็จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะพี่น้อง เสริมกับนายหูดำกันนี่ล่ะค่ะสร้างสรรค์ผลงานมาก็สิครบ2 ปีเต็มละก็สิมายืนอยู่ที่ไอ้พี่น้องก็นี่ล่ะค่ะอีกมื้อ2มื้อนี่ก็น่าจะครบ400,000ซับแล้วเนาะเนาะ
อ๋อ นั่นนะ
กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะค่ะที่ให้กำลังใจสาวเฉิ่มมาตลอด
นั่นแหละครับ
ผิดตกบกพร่องตรงใดสาวเฉิ่มก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นำเด้อค่ะและก็การเว้าการจาคำใดที่บ่สุภาพหรือว่า อันเว้าหลงๆลืมๆหันของสาวเฉิ่มหันเป็นนำสไตล์ละค่ะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเด้อพี่น้องสาวเฉิ่มเป็นคนแบบนี้อีหลีค่ะตั้งแต่สมัยเรียนหรือว่าเป็นจังซี่แนวสาวเฉิ่มน่ะแบบเขาเอิ้นอิหยังล่ะ คันแม่นสมมุติว่าเพิ่นสร้างขึ้นมาแบบว่าให้อยู่ระดับที่5ซี้นะ แต่สาวเฉิ่มน่ะฝืนไปอยู่ที่ระดับที่7ไปเนี่ย มันก็เลยแบบว่า IQ มันไปบ่ฮอด แต่ว่าก็พยายามที่จะเฮ็ดน่ะ การเว้าการจามันก็เลยแบบหลงๆลืมๆขาดหอย ไอ้คิดหยังบ่ออกแหน่ เว้าออกไปผิดๆพลาดๆนั่นล่ะค่ะ ตามสไตล์สาวเฉิ่ม แต่ว่าสาวเฉิ่มก็ยังเน้นอันคือเก่าว่าสาวเฉิ่มขอยืนยันว่าอยู่จั่งซี้ค่ะ บ่เฮ็ดให้ผู้อื่นเดือดร้อนก็พอจั่งซี้นะค่ะ สาวเฉิ่มก็สิอยู่กันไปแบบนี้ล่ะเนาะ
แม่นครับ
นายหูดำก็สิอยู่กันไปจั่งซี้ล่ะ บ่คิดบ่หยังหรอกค่ะ ถ้าว่ามีเรื่องปากเสียงอิหยังกันมันก็บ่มี บ่ได้ผิดเรื่องอิหยังกัน แบบมันไปนำกันตลอดเวลานะพี่น้อง อยู่นำกันตลอดเวลา บ่มีเรื่องอิหยังที่ต้องคิดเลย มีแต่ถามว่าเธออยากกินหยัง ฉันอยากกินนั่น ฉันอยากกินนี่ ก็ซื้อมากิน เพราะว่าเฮ็ดงานเมื่อยกันทั้งสองคนค่ะ ซึ่งแนวกินก็เป็นจั่งซี้ล่ะ คือพี่น้องเห็นนี่ล่ะ อยากหยังก็ซื้อมากิน ไก่ก็อยาก อิหยังก็ซื้อมากิน อยากกินอิหยังก็เฮ็ดกินเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวเฉิ่มกับนายหูดำเนาะค่ะ อยู่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาวเฉิ่มกับนายหูดำได้สร้างสรรค์ผลงานกับครอบครัว และไอ้พอได้เลี้ยงดูกันไปเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ จั่งใดก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ